ที่เรามีตัวชี้วัดจะไม่ต้องไม่เกิน 50% จากปีที่แล้วแต่เชียงใหม่เนี่ย 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ปาเข้าไป 78% คือทะลุเพดานเลย แล้วก็ตัวชี้วัดตกไปเลยต้องยอมรับว่าเชียงใหม่อันตรายมากแล้วเห็นสภาพของเชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะแล้วควันที่ไปปกคลุมแล้วควันที่มันไม่เคลื่อนเลยไม่มีลมไม่มีพายุอะไรมาเนี่ยมันไม่พัดผ่านไปไหนเลย มันก็ทำให้สะสม ต้องยอมรับว่าเชียงใหม่อันตรายมาก ผมประเมินจากการวิเคราะห์และการพูดคุยเนี่ย ผมให้เสี่ยงสุด แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงสุดก็คือเกิดจากการ เรื่องความขัดแย้งเรื่องการเมืองระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติ เราไปเจอ กลุ่มควันที่มันเกิดขึ้นจากป่าดิบชื้น นะครับป่าดิบชื้นซึ่งมันไม่มีเชื้อเพลิงเลยแต่มีการจงใจเผาเพื่อให้เกิดควัน ให้เกิดหมอกควัน อันนี้เป็นผมว่ามัน ดูแล้วมันไม่ถูกต้องอะนะ เพราะว่ามันเกิดผลจากการเมืองแน่นอน เพราะเกิด ทำให้มีความวุ่นวายให้เห็นว่าการทำงานของรัฐ เจ้าที่รัฐ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้อันตราย แล้วคนก็ยังไปเผาจงใจเผา นะครับวันนี้ดูได้เลยนะครับตรงไหนมีถนนมีไฟ ตรงไหนมีชุมชนมีไฟ นะครับถ้าการเมือง เล่นการเมืองตั้งแต่ท้องถิ่นไปจนถึงระดับ จังหวัดไปจนถึงระดับชาติแบบนี้ คนรับเคราะห์ทั้งหมดคือชุมชนชาวบ้าน เศรษฐกิจ การ ท้าทายกันในระบบการบริหารเนี่ยมัน ไม่เป็นธรรมต่อ คนเชียงใหม่ วันนี้ที่ลงมาเนี่ยเราเห็นเลยว่า เราก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วก็คิดเป็นมอเตอร์ไซค์ของหลวงจริงๆเขาซื้อเอง เขาคือเขาทำงานแล้วเขารู้ว่าไอ้สิ่งนี้เขาต้องการแล้วมันใช้ดับไฟได้ด้วยแล้วใช้ในการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ป่ารกๆได้ด้วย แต่ระบบราชการมันก็มีปัญหาอีกในการจัดซื้อจัดจ้าง ราคากลางมันมีแต่ว่าไปซื้อราคาแพงกว่าก็ไม่ได้ สองคุณภาพชีวิต เขาทำงานกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานเนี่ยไฟป่าเนี่ยจะบอกได้ไงว่าเขาทำงานมันเกิดไฟตอนไหน แล้วไฟที่ดับได้คือช่วงเช้า มืด นะครับแล้วก็ช่วงหัวค่ำที่จะมาคือลมมันน้อยลงแล้วก็ไฟ มันอ่อน แล้วก็ความชื้นมันสูงเขาสามารถไปดับได้ในช่วงเช้าเพราะฉะนั้นเขาเฝ้ามาทั้งวันแต่ต้องไปดับไฟตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาไม่มี OT เขาก็ต้องการ OT ด้วยนะครับความเป็นอยู่ที่พัก ที่กิน ที่ใช้เนี่ยดูจากสภาพแล้ว โอ้ เรา สะท้อนของความ ของอะไรอะเราคิดว่าเราเหนื่อยพอสมควรนะเราคิดว่าเราเป็นเจ้าที่รัฐเนี่ยเราเหนื่อยนะ พอไปเห็นของเขาเนี่ยเราเทียบไม่ได้เลย1 ใน 10โอ้
มาทำเอง
รีสอร์ทเหมือนกันเว้ย
<laughs> ทำเองครับ
ไปดูดิ โอ้เมื่อคืนนอนนี่ดีกว่าอีกเนี่ย
แล้ว กลางคืนก็จะใช้โซลาร์เซลล์ครับใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่กับ
มีโซลาร์เซลล์
หลอดไฟอะไรพวกนี้
อ่ะเข้ามา
แล้วอาหารการกินอะไรพวกนี้ที่เขาหากันเองหรือว่าเราสนับสนุนเนี่ย
ข้างบนเป็น พยาง
พยางกับไปขอของโครงการหลวงมา
อ๋อ
<laughs> ไปขอเพื่อนมาครับ
น้ำเอาจากไหนมา
น้ำก็น้ำใช้นี่เอาที่ห้วยมาครับ
อ๋อต่อเข้ามาหรือว่าไปตัก
โตแป๊บมาครับ
อ๋อต่อไปมาถึงนี่เนี่ย
ครับ แต่ว่าน้ำดื่มนี่ไปเอาที่โครงการหลวงครับ
อ๋อโอเคเราไปดู
ครับ
เราเหนื่อยเพียงแค่หนึ่งของเขาใน10ที่เขาเป็นอยู่นะ ผมว่า ลำบากโดยเฉพาะ เจ้าที่ดับไฟป่า ต้องกล้าหาญพอสมควร ต้องมีใจพอสมควรเขาดับมาแล้วก็พูดว่าเขาภูมิใจอ่ะ เขาลุ้นว่ามันจะดับได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าไม่ดับเขาต้องไปดับให้ได้อย่างเงี้ยแล้วการไปสอบถามชุมชนเจ้าที่ดูแลไฟป่าเนี่ย เขาบอกว่าป่าคือน้ำ
ที่นี้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่รักษาต้นน้ำลำธารรักษาให้หมู่เฮามีชีวิต จะดี ถ้าป่าไม่มีนี่ชีวิตจะไม่ดี คู่คร่าง
มีป่าไม่มีน้ำเนาะ
ไม่มีน้ำ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กลับมามอง ผู้บริหารสูงๆเนี่ยกลับมามองหน่อยว่า ในการที่จะไปตรวจเยี่ยมหรือการให้กำลังใจเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกครับแค่ เพิ่ม ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขา เครื่องเป่าลมโดรนที่เขาร้องขอเนี่ยโดรนเลย แล้วก็ โอที พัฒนาคุณภาพชีวิตความเสี่ยงประกันภัยอะไรพวกนี้ ผมว่าเรามามองแบบนี้แล้วก็ทำอย่างจริงจัง นะครับรัฐก็จัดให้เต็มสูบเลยจัดให้เต็มรูปแบบไม่ใช่จัดแล้วกักกักให้ไปนิดหน่อยแล้วก็บอกว่าต้องทำงานได้100อย่างเงี้ยอย่าทำ ถ้าคุณจัดก็จัดเต็ม100ไปเลย เราไม่ได้มาดู หรือเราจะมาชี้นำหรือเราจะมาชี้แนะคนที่ก็เป็นมืออาชีพ เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วแต่เราเห็นการทำงานของเขาเนี่ยผมว่าเขาเข้มแข็งกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำในการ เราการไปสอบถามชุมชนเจ้าที่ดูแลไฟป่าเนี่ยเขาบอกว่าป่าคือน้ำ ถ้าไม่มีป่าไม่มีน้ำ แม้กระทั่งชนกลุ่มปากยอเองเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาเองเนี่ยต้องดูแลป่า เพราะว่าป่าเองเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำเขาเนี่ยจะไม่มีน้ำใช้เป็นคนแรกเพราะว่า น้ำจะซึมจาก ที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นคนอยู่กลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยจะได้น้ำของเขาเนี่ยจะแห้งก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะ ไม่ให้เกิดไฟป่าอันนี้เราฟังแล้วเราก็สะท้อนใจกับคนที่เป็นทั้งข้าราชการและคนกลางน้ำกับปลายน้ำเพราะฉะนั้นคนต้นน้ำเขาพยายามรักษาป่าแล้วก็มีคนต้นน้ำบางกลุ่มเหมือนกันที่พยายามจะทำลายป่าต้นน้ำ
ชาวบ้านมันต้องร่วมมือกันอะร่วมมือร่วมใจกัน มี ถ้าไม่ร่วมกันนี่มัน จะไม่อบอุ่นใช่ไหมเรื่องนี้ ถ้าร่วมมือร่วมใจมันเยอะขึ้นมากขึ้นนี่มันจะดีขึ้น ป่าจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้นทุกอย่างอะ